อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงมาแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีตนี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ บัดนี้มันงอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง พระเจ้าตรัสไว้ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึง 19 พระเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างสิ่งใหม่ ไม่เพียงแต่สิ่งที่เราเห็นเท่านั้นทั้งสิ่งที่เราไม่เห็นหรือว่าสิ่งที่เราเคยรับรู้มาก่อนในอดีตวันนี้ พระเจ้าชวนเรา ลืมเสีย สิ่งเก่าก่อนอดีตที่ผ่านมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวเมื่อ5ปีก่อน10ปีก่อนหรือเรื่องเมื่อปีที่แล้วที่มันคอยกัดกินจิตใจของท่านเรื่อยมา บัดนี้ได้เวลาบอกลามาแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันจะลืมมันไปเสียแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราที่วันนี้เราจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าด้วยกันคือว่าบางคนเนี่ยอยู่คริสตจักรเนี่ยเขานมัสการสุดจิตสุดใจเลยโอ้โหน้ำตาไหลสุดมือสุดเพราะอะไรเพราะว่ามีคนเห็นเยอะ แต่พออยู่ที่บ้านเรื่องอะไรจะทำอย่างนั้นใช่ไหมจะนมัสการทำไมอยู่ที่บ้านไม่มีคนเห็นเลยจะนมัสการทำไมใช่ไหม ก็ไม่ต้องนมัสการแปลได้ว่าไอ้หมอนั่นเนี่ยนะฮะจริงๆนมัสการไม่ใช่เพราะรักพระเจ้าหรืออยากนมัสการพระเจ้านะเพราะมีคนเห็นที่เขาอธิษฐานเนี่ยโอ้ข้อแต่พระเจ้าโอ้โหทางนี้โบสถ์นี้อลังการมากแต่จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ไม่เห็นอธิษฐานเลยอยู่บ้านอธิษฐานทำไมไม่มีคนเห็นใช่ไหมเสียเวลา <laughs> แสดงว่าที่เขาอธิษฐานหรือเขาทำอะไรก็ตามในฝ่ายวิญญาณนั่นน่ะซาตานคิดถูกสำหรับชายคนนั้นหรือหญิงคนนั้น <laughs> อ๋อมันทำเพื่อสินบนมันไม่ได้ทำเพราะว่ารักพระเจ้าก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสำรวจตัวเองซึ่งในความเป็นมนุษย์เนาะหลายครั้งเราก็ทำแบบนั้นได้แต่พอรู้ตัวแล้วจงปฏิบัติต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นอย่างถูกต้องโดยการกลับใจใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าหากมนุษย์ตอบสนองความผิดของเขาอย่างถูกต้องมนุษย์คนนั้นจะรับพระพรความผิดนั้นจะเป็นประตูไปสู่พระพร หากเราทำผิดบาปในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเรากลับใจเราจะพบกับพระพรมากมายตามพระคำของพระเจ้าที่ทรงสัญญาเอาไว้ นี้ชีวิตวุ่นวายมากมายนักใช่ไหมก็กลับใจจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นแล้วก็อันสุดท้ายในข้อที่19โซฟาบอกถ้ากลับใจท่านจะนอนลงและไม่มีใครทำให้ท่านกลัวและคนจำนวนมากจะมาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากท่านก็คือถ้ากลับใจท่านจะพบกับสันติสุขในชีวิตได้รับการนิยมชมชอบแล้วก็ได้รับการยกชูขึ้นในที่สุดสิ่งเหล่านี้ที่โซฟาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็น่าไตร่ตรองเป็นไปได้ว่าวันนี้เรากำลังพบกับความมืดมัวในชีวิตใช่ไหมเราก็ไตร่ตรองดูว่าเอ๊ะเหตุการณ์ที่พระเจ้าให้มืดมัวเนี่ยพระองค์กำลังเตือนเราหรือเปล่าเพื่อให้เรากลับใจอะไรบางอย่างเราก็กลับใจมันก็จะสว่างเองหากวันนี้รู้สึกว่า โอ้เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากเหลือเกินอ๋อถ้าพระเจ้าเตือนเราให้กลับใจบางอย่างก็กลับใจแล้วมันความทุกข์ใจเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปแล้วก็ไม่ไหลกลับมาอีกเลยวันนี้ถ้าไม่มีสันติสุขในชีวิตเป็นไปได้ไหมว่าเราถอยห่างจากพระเจ้าความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราห่างเหินไปแล้วก็กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วสันติสุขก็กลับมาในชีวิตนี่คือกรณีทั่วๆไปแต่พอดีกรณีนี้ใช้กับโยบไม่ได้เนื่องจากโยบเป็นกรณีพิเศษเพราะอะไรรู้ไหมดูนะท่านจะไม่มีตำหนิใครๆก็บอกว่าโอ้ปราศจากตำหนิพระเจ้ายังบอกเลยนะโยบปราศจากตำหนิปลอดภัยไม่มีความทุกข์สดใสสุขใสมีสันติสุขเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนใครๆก็ยกท่านให้เป็นผู้พิพากษาในเมืองทั้งหมดนี้เนี่ยขอโทษนะครับน้องพี่มีหมดแล้วพี่โยบบอก <laughs> คือมันคือสิ่งที่โยบมีอยู่แล้วโยบได้รับอยู่แล้วตั้งแต่บทที่1แล้วบอกไว้ชัดเจนเนี่ยนี่คือสิ่งที่โยบมีก็แสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่าโยบเนี่ยกลับใจเสมอทำผิดบาปเขากลับใจโยบเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมเวลาเขาทำบาปเขากลับใจอยู่เสมอดังนั้นผลแบบนี้เกิดขึ้นกับโยบเรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องแล้วก็เลยมี question mark แล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้สำหรับฉันใช่ไหมโยบบอก <laughs> แล้วทำไมเหตุการณ์แบบนี้ยังต้องเกิดขึ้นกับฉันอีกในเมื่อไอ้สเปคที่คุณว่ามาเนี่ยมันเป็นของฉันหมดเลยเพราะว่าฉันกลับใจเสมอไงแต่ว่ากลับใจกลับไปกลับมาทำไมมาอยู่ตรงนี้ทำไมอยู่กองขยะตรงนี้โสฟาเดี๋ยวเถียงไปเถียงมาอีกสักหลายบทก็จะงงแล้วเลิกเถียงไปเองนะแม้โสฟาจะมีท่าทีที่แข็งกระด้างแต่ว่าดูเหมือนว่าถ้าเราอ่านดีๆเราจะพบว่าเขามีความปรารถนาและมีความหวังที่จะให้โยบกลับใจใหม่คือหวังดีอะแต่ปากไม่ดี <laughs> คือพูดแบบไม่เข้าใจไม่เห็นอกเห็นใจแต่ถ้าดูในจิตใจของเขานะหวังดีแล้วก็ในส่วนนี้ผมเชื่อว่าในบทที่42ตอนที่พระเจ้าจะลงโทษ3คนนี้แล้วโยบอธิษฐานเผื่อพวกเขาใช่ไหมแล้วพระเจ้าก็ยกโทษให้พวกเขาคือจริงๆพระเจ้าก็จะไม่ลงโทษเขาอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าพระองค์ชนะสุจิตใจไงกลับใจใหม่คืออะไรมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยดำเนินชีวิตตามใจของตัวเองทางอยากจะทำบาปอยากทำชั่วอะไรต่างๆตามใจของตัวเองแต่ว่าทางของพระเจ้าไปทางนี้พระเจ้าอยากให้ทำแบบนี้แต่ใจมนุษย์มันอยากจะทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้กลับใจแปลว่าหยุดไปทางของตัวเองแต่หันกลับมาทางของพระเจ้าแล้วทางของพระเจ้านี้ไปได้ยังไงก็คือมาหาพระเยซูแล้วพระเยซูจะพาไปใครก็ตามที่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตพระเยซูก็จะพาเขาไปถ้าเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันจะมีบันไดเลื่อนใช่ไหมบันไดเลื่อนเนี่ยการที่ขึ้นจากชั้น1ไปชั้น2เนี่ยมันง่ายนิดเดียวนะก็แค่เดินไปแล้วก็ยืนตรงบันไดเลื่อนไอ้บันไดเลื่อนจะพาเราขึ้นไปชั้น2เองไม่ต้องปีนขึ้นไปเองไม่ต้องพยายามขึ้นไปเองเหมือนกันการกลับใจก็คือว่าหยุดทางเดิมที่ทำตามใจของตัวเองแล้วตั้งใจใหม่จะมาทางของพระเจ้าในทางที่ถูกต้องแต่เราก็อ่อนกำลังเนาะเราก็ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็แค่มาหาพระเยซู ให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราให้พระเยซูสอนและช่วยเราก็ขอพระเยซูช่วยฉันทำได้ด้วยเถิดแล้วพระเยซูจะพาเราขึ้นบันไดเลื่อนฮะพาชีวิตเราจำเริญขึ้นสรุปก็คือการกลับใจคือหยุดทำบาปเก่าๆหยุดเท่านั้นไม่พอกลับมาหาพระเยซูให้พระเยซูนำพาเราไปทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าวันนี้หากเราจงใจดำเนินชีวิตไม่เชื่อฟังพระเจ้าเรากำลังถอยห่างจาก ความรักที่มีต่อพระเจ้าไปไกลทุกทีดังนั้นจงกลับใจเสียใหม่ หากเราเป็นเช่นนั้นกลับมาเชื่อฟังพระองค์ยำเกรงพระองค์ทำไม่ได้ก็ขอกำลังจากพระองค์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยแต่ตั้งใจที่จะทำตั้งใจจะเชื่อฟังแล้ว เหตุการณ์จะเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนและเจ้าจะอยู่ในนิเวศนี้ตลอดไปเป็นนิจ นี่ก็คือจะได้รับพระพรตลอดไปเป็นนิจท่ามกลางปัญหาครอบครัวที่ท่านเจอปัญหาของชีวิตที่ท่านกำลังจะเจอที่กำลังเจออยู่แรงกดดันที่ท่านเจออยู่ วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านว่าท่านสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ไม่ใช่โดยปัญญาไม่ใช่การวางแผนมากขึ้นไม่ใช่การทำโอทีเพิ่มขึ้นเพื่อจะมีเงินมาใช้หนี้ไม่ใช่โดยการกลับใจใหม่ในสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับท่านในช่วงเวลานี้แล้วพอท่านกลับใจใหม่ ท่านจะได้รับพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้สำหรับชีวิตของท่านที่หลงทางวิธีที่ดีที่สุดก็คือกลับไปที่จุดเริ่มต้น จำได้ไหมเมื่อก่อนเราเป็นคนชั่วร้ายเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่พระเยซูยังเต็มใจตายเพื่อเรา คนนิสัยไม่ดีอย่างฉันนี่แหละพระองค์ทรงเลือกฉันและเรียกฉันออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่าง คนไม่ได้เรื่องอย่างฉันนี่แหละที่พระองค์ประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้าและชำระฉันให้บริสุทธิ์ และพระองค์ก็เปลี่ยนแปลงนิสัยหลายอย่างในชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงจิตใจของฉันจากคนขี้กลัวขี้กลัวเดี๋ยวนี้โอมีความกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆฉันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปและแล้วฉันก็ลืมบ่อที่ฉันถูกฉุดขึ้นมานั้นเสีย ลืมไปว่าเราเนี่ยเป็นแค่คนบาป ที่ได้รับพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นเองเรา รับการฝึกกับจากพระเจ้าโดยการมองสถานการณ์วันนี้โดยพระคำของพระเจ้าแล้วตอบสนองโดยวิธีการแห่งพระคำของพระเจ้า ท่าทีของเราที่มีต่อเหตุการณ์ในวันนี้คือทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าจะได้รับเกียรติในเหตุการณ์ในวันนี้ได้อย่างไร เมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าจะประทานเกียรติให้กับเรา และเมื่อผู้ใดที่พระเจ้าประทานเกียรติให้กับเขาเขาจะรับเกียรติที่มีสง่าราศีมั่นคงและถาวรนิรันดร์ อย่าไล่ตามเกียรติจอมปลอมแห่งโลกนี้ เกียรติจอมปลอมแห่งโลกนี้ที่โลกนี้ล่อหลอก คนทั้งหลายในโลกนี้ให้ทุ่มเทและไล่จับมัน เงินทองตำแหน่งชื่อเสียงเสียงตบมือการยอมรับจอมปลอมจากในโลกนี้ โอ้โหคุณช่างเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากคุณคนเยี่ยมมากคุณเก่งมากคุณเป็นคนที่ฉลาดมากอะไรก็แล้วแต่คำเยาะเย้ยคำยอมรับจอมปลอมแห่งโลกนี้ซึ่งอยู่ชั่วคราวเป็นของปลอมอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต นี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ บัดนี้มันงอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง พระเจ้าตรัสไว้ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึง 19 พระเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างสิ่งใหม่ ไม่เพียงแต่สิ่งที่เราเห็นเท่านั้นทั้งสิ่งที่เราไม่เห็นหรือว่าสิ่งที่เราเคยรับรู้มาก่อนในอดีตวันนี้ พระเจ้าชวนเรา ลืมเสีย สิ่งเก่าก่อนอดีตที่ผ่านมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวเมื่อ5ปีก่อน10ปีก่อนหรือเรื่องเมื่อปีที่แล้วที่มันคอยกัดกินจิตใจของท่านเรื่อยมา บัดนี้ได้เวลาบอกลามาแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะลืมมันไปเสียแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าบางคนคิดว่า ความแตกต่างของคริสเตียนแท้กับคนอื่นๆนั้นก็คือการไปร่วมนมัสการพระเจ้า ในเช้าวันอาทิตย์ พวกเขาคิดว่าการเป็นคริสเตียนแท้ ก็คือการไปร่วมนมัสการพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ฉันทำการอธิษฐานอยู่เสมอโอ้ฉันอธิษฐานอยู่เสมอเหมือนกันการอ่านพระคัมภีร์เป็นประจำโอ้ฉันแน่นอนดังนั้นสรุปได้เลยว่าฉันนี่แหละเป็นคนฝ่ายนี้ฉันนี่แหละเป็นคนชอบธรรมฉันนี่แหละเป็นประชากรของพระเจ้าพี่น้องครับถ้าไม่มีความแตกต่างระหว่างคุณกับโลกนี้คุณยังไม่ใช่ลูกของพระเจ้าที่แท้จริงถ้าไม่มีความแตกต่างระหว่างคุณกับ โลกนี้ คุณยังไม่ใช่ลูกของพระเจ้าที่แท้จริงความแตกต่างของคนที่กลับใจใหม่แล้วกับคนที่ยังไม่กลับใจใหม่แตกต่างกัน มากมายมากกว่านั้นมากนักมากกว่าการที่เขาอ่านพระคัมภีร์เขาอธิษฐานเสมอเขาไปโบสถ์เสมอเขาร่วมพิธีกรรมทางศาสนาเขาร่วมพิธีมหาสนิทไม่ใช่ไม่ใช่มันต่างมากมายกว่านั้นและลึกซึ้งกว่านั้นมากมายนักความแตกต่างระหว่างคนที่กลับใจใหม่และคนที่ยังไม่กลับใจใหม่ ไม่ใช่รูปแบบ หรือกิจกรรมทางศาสนาที่แสดงออกมา แต่เป็นความแตกต่างของ ธรรมชาติภายในของพวกเขา จิตใจสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจจงระวังอย่าให้มารซาตานมาใส่ยาพิษลงไปในแหล่งน้ำต้นทางได้จงระวังให้ดีอย่าให้โลกนี้แอบเอาค่านิยมแบบโลกนี้มาสิเกิดเป็นคนทั้งทีต้องรวยต้องรวยต้องมีชื่อเสียงต้องมีคนรักเยอะๆต้องมีคนกดไลค์เยอะๆโอ้ไลค์แค่นี้ไม่พอเอาไลค์อีกงั้นต้องแสดงออกมาเยอะๆโอ้ต้องให้คนชื่นชมต้องให้คนตบมืออันนี้เป็นค่านิยมแห่งโลกนี้ จงระวังให้ดีพระเยซูบอกเกรงว่าใจของท่านจะเต็มไปล้นด้วยไอ้สิ่งต่างๆของปลอมๆที่ไม่ใช่ของประเสริฐซึ่งมาจากสวรรค์ถ้าเราไม่ถูกเติมเต็ม ในจิตใจของเราด้วยความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเยซูโลกนี้จะเอาสิ่งอื่นมาเติมเต็มในจิตใจของเราแทนคนที่ใจของเขาเต็มไปด้วยความสัมพันธ์กับพระคริสต์มันจะล้นออกมาเป็นความชื่นชมยินดีในพระเจ้าคนเหล่านั้นจะตื่นเต้นแล้วก็รอคอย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 อะไรรอคอยพระเยซูจะเสด็จมาแล้วพระเยซูใกล้เสด็จมาแล้วพวกคนเหล่านั้นที่เต็มล้นในความสัมพันธ์กับพระคริสต์เขาจะดีใจเมื่อคิดถึงโอ้ตื่นเต้นเหลือเกินดีใจเหลือเกินเมื่อคิดถึงในอนาคตฉันจะได้รับสง่าราศีศักดิ์ศรีสักเพียงไรจะเต็มล้นออกมาจนในที่สุดเหมือนกับเป็นคนที่อีก สักครู่อีกไม่นานกำลังจะได้เงินก้อนมหาศาลแล้ววันนี้ก็เลยมีความสุขเฮ้ยสมชายไปทำอะไรมาทำไมมีความสุขมันมีความสุขเพราะว่าเดี๋ยว มะรืนนี้ ได้สมบัติมหาศาลได้อีกหมื่นล้านบาทมีคนจะโอนมาให้โอ้มีความสุขทำไมสมชายมีความสุขเหลือเกินเพราะว่าดีใจเหลือเกินอีกไม่นานสมชายทำไมอะไรเกิดขึ้นกับนายวันนี้นายก็ยังมีความสุขเพราะว่าดีใจเหลือเกินอนาคตอีกไม่กี่วันเราจะได้สมบัติมหาศาลคนเหล่านั้นที่ใกล้ชิดสนิทกับพระเยซู ความดีใจอย่างเงี้ยความชื่นชมยินดีตื่นเต้นดีใจในสง่าราศีที่เขาจะได้รับมันจะล้นออกมากลายเป็นความชื่นชมยินดีในทุกๆส่วนในชีวิตของเขาบ่อยครั้งเมื่อเหตุการณ์ความทุกข์ยากเกิดขึ้นนั้นมันกลับมาช่วยเราให้พ้นทุกข์มันคนละทุกข์กัน การไม่มีเงินใช้วันนี้กลับทำให้เราเลิกรักโลกนี้ก่อนหน้านี้เรารักโลกนี้มากเกินไปแสวงหาเงินทองเยอะเกินไปหาแต่เงินหาแต่เงินหาแต่เงินแล้วก็พบแล้วว่ายิ่งหาเงินเงินยิ่งหมดกลับมาหาพระเจ้าดีกว่า ความทุกข์ยากนั้นได้ช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ที่แท้จริงคือการที่เป็นคนยากจนในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าทำให้เขายากจนในฝ่ายร่างกายเพียงชั่วคราว เพื่อที่จะให้กลายเป็นคนมั่งมีในฝ่ายวิญญาณเพราะเหตุความลำเค็ญของเขาหูของเขาเมื่อก่อนอุดไว้ไม่เคยได้ยินสิ่งที่พระเจ้าเตือนบัดนี้เพราะเหตุความทุกข์ตอนนี้แหละได้ยินชัดเจนในสิ่งที่พระเจ้าเตือนเขาเขาขอกลับใจใหม่เหมือนอย่างมนัสเสนั้น วันนี้ ท่านผู้กำลังประสบความทุกข์ยากลำบากครับเป็นไปได้ว่าความทุกข์ของท่านอาจจะเกิดจาก บางอย่างที่พระเจ้าเรียกให้ท่านกลับใจถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆง่ายนิดเดียวถ้าเป็นเช่นนั้นท่านกลับใจใหม่ อ้อนวอนต่อพระเจ้าเพราะว่าขณะที่ท่านกำลังทุกข์ยากนี้ท่านได้สิทธิพิเศษ พระคัมภีร์สัญญาคำร้องทุกข์ของคนทุกข์ยากพระเจ้าจะฟังท่านได้สิทธิพิเศษเมื่อท่านร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าจะทรงฟังท่านแต่ท่านต้องถ่อมใจลงกลับใจใหม่จากทางที่ไม่ถูกต้องนั้นแล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีในชีวิตของท่าน ซาตานมันจะเป่าด้วยลมแรงสักเพียงไรก็ตาม มันไม่มีทางเป่าตะเกียงที่พระเจ้าจุดขึ้นนั้นให้ดับได้ พระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีแล้วพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ ถ้าพระเจ้าเป็นคนบอกเราให้เราแจกใบปลิว มารซาตานมันเป่าแรงแค่ไหนมันก็เป่าให้ดับไม่ได้ ถ้าพระเจ้าเป็นคนดลใจเราเริ่มในจิตใจเราให้เราพูดเรื่องนี้เรื่องพระเยซูกับเพื่อนของเราฟังกับลูกของเราฟังกับน้าของเราฟัง ให้เราเริ่มต้น ต่อให้มารซาตานจะเป่าลมแรงแค่ไหนไม่มีทางดับตะเกียงที่พระเจ้าจุดได้ เมื่อพระเจ้าบัญชาแล้วพระองค์จะทำให้เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงเริ่มต้นการดีแล้วดลใจท่านให้ทำบางสิ่งเพื่อพระเจ้าจงเริ่มทำ แล้วท่านจะเห็นว่าไม่มีลมชนิดไหนดับมันได้เลย พระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จเป่ามาเลยเป่ามาเลยเป่าแค่ไหนก็ดับไม่ได้เพราะว่าฉันกำลังทำตามน้ำพระทัยวันนี้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของความพ่ายแพ้ท้อแท้อย่างนี้ได้โดยการกลับใจใหม่ วันนี้แค่รู้ตัวว่าใช่ฉันทำผิดต่อพระเจ้าแล้วสารภาพต่อพระองค์แล้วหลังจากนั้นกลับใจใหม่สำแดงออกด้วยการกระทำที่สอดคล้องกับการกลับใจใหม่นั้นนี้อย่าให้มารซาตานมันหลอกเราว่าแกมันชั่วมากมีหน้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าอีกเหรอทำชั่วขนาดนี้นิสัยอย่างนี้มีหน้ามาเรียนพระคัมภีร์อีกเหรอมีหน้าอ่าน ไม่อย่าไปเชื่อมันใช่ไหมไม่ว่าขนาดไหนก็ตามเนี่ยถ้ากลับใจพระองค์พร้อมจะให้อภัยเสมอ แต่ว่ามันรู้ไงมันก็เลยพยายามหลอกเราทุกวิถีทางเพื่อเราจะไม่กลับใจ ดังนั้นไหนๆก็ชั่วแล้วก็ชั่วไปเลยแล้วกันอะไรเนี่ยมันเป็นกับดักของศัตรูถ้ากลับมาเนี่ยถ้ากลับมาก่อนหน้านี้เห็นไหมบทที่6ใช่ไหมเนบูคัดเนสซาร์มาแล้วสิงโตมาแล้วจะบุกแล้วทำลายสิ้นซากเผาเมืองสิ้น แต่ถ้ากลับใจนะจะอยู่ตอนนี้ไปเป็นนิจเลยนะไม่ถูกเผา นี่ข้อมันเกือบจะติดกันด้วยซ้ำไปเห็นไหมนี่คือลักษณะพระเจ้าของเราให้โอกาสที่จะกลับใจหลายครั้งเราดำเนินชีวิตไม่ดีเลย สมควรถูกลงโทษ แต่เมื่อเรามาหาพระเยซูพระองค์ทำอย่างไรพระองค์ไม่ซ้ำเติมเรา พระองค์ไม่ละทิ้งเรา จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าตอนพระเยซูส่งผู้รับใช้ของพระองค์มาประกาศข่าวประเสริฐให้กับเรา อาจจะมีบางคนในพวกเราที่เยาะเย้ยผู้ประกาศเหล่านั้นหัวเราะเยาะ แต่ปรากฏว่าพระเยซูยังคงอดทนพระองค์ยังคงส่งคนแล้วคนเล่ามาจนในที่สุดเราเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็น พระเจ้าในชีวิตแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานี่ไงครับพระเยซูไม่เคยทอดทิ้งเราแม้เราทำตัวไม่สมควรที่จะเป็นเพื่อนของพระองค์เลย สิ่งที่พระเยซูทำกับเราทั้งหลายก็คือว่าพระองค์เฝ้ามองดูทางของเรา เมื่อ เห็นว่าเรากำลังเดินไปในทางบาป เรากำลังสนุกสนานกับหนทางเนี้ยซึ่งเป็นหนทางแห่งความตายพระเยซูทำอย่างไรพระเยซูฉุดรั้งเราโดยพระคุณของพระองค์พระองค์ให้มีเหตุการณ์บางอย่างมีคนบางคนมีสถานการณ์บางอย่างสะกิดเราเตือนเราไม่ให้เดินไปในทางที่ไม่ดีนั้น ลักษณะของเพื่อนที่ดีก็จะเป็นเช่นนี้เพื่อนที่ดีเมื่อรู้ว่า เพื่อนของเขากำลังเดินไปในทางที่อันตรายเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเขาจะไม่ปล่อยเฉยๆเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเพื่อนของเขาให้พ้นจากอันตรายนั้น ดังนั้นอาจจะมีเพื่อนบางคนที่เคยมาเตือนเรา เฮ้ยแกทำอย่างนี้ไม่ถูกไอ้แกอย่างนี้ไม่ดีเขาอาจจะพูดไม่เพราะหรือว่าไม่โดนใจเราเรากำลังสนุกสนานกับไอ้สิ่งบางอย่างที่ดี ที่เราชอบเนี่ยแต่ว่าเขามาเตือนเรา เราพิจารณาดูเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆของคุณก็เป็นไปได้เพราะว่าพระเยซูจะทำอย่างนั้นเมื่อเราเดินไปในทางที่ไม่ถูกต้องพระเยซูจะตักเตือนเราทำทุกวิถีทางที่จะดึงเราออกจากทางนั้นและช่วยเราที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอเมื่อเราผิดพลาดเมื่อเราทำผิดพลาดพลั้งบาปไปแล้วกลับใจเรายังต้องรับผลแห่งการกระทำบาปนั้นหรือไม่คำตอบคงไม่สามารถฟันธงเป็นคำตอบเดียวในทุกกรณีได้เพราะว่าในพระคัมภีร์เอ่ยแล้วก็ในชีวิตจริงๆของพวกเราเอ่ยมันก็เห็นมาทั้งสองแบบนะครับก็คือว่าบางอย่างเนี่ยพระองค์กลบเกลื่อนบาปให้พระองค์ซ่อนบาปให้พระองค์ลบทิ้งไปหมดเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แล้วก็ไม่มีผลอะไรอีกเลยในการดำเนินชีวิตต่อไปหลังจากที่เขากลับใจแต่บางอย่างเนี่ยพระเจ้าจงใจให้ผลกระทบเนี่ยมันยังคงเหลืออยู่แล้วก็นำบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคนคนนั้นแล้วก็นำความเจ็บปวดนำความโศกเศร้ามาสู่ชีวิตของเขามาสู่ครอบครัวของเขาดังนั้นในพระคัมภีร์แล้วก็ในชีวิตจริงพบทั้งสองแบบครับจึงไม่สามารถสรุปได้ 100% ว่าโอ้ถ้าทำบาปกลับใจแล้วมันจะไม่เกิดผลร้ายเกิดขึ้นแต่ก็ไม่สามารถสรุปว่าทำบาปกลับใจแล้วแต่ผลร้ายก็ยังเกิดอยู่นะเพราะว่าทั้งในชีวิตของเราที่เราผ่านมาเนาะเราก็เห็นแบบนั้นว่าเอ้ยมันมีทั้งสองกรณีดังนั้นในเรื่องนี้จึงตอบได้ว่าเป็นไปได้ทั้งสองกรณีครับเมื่อเราทำบาปแล้วเรากลับใจบางครั้งพระเจ้ากลบเกลื่อนบาปให้เลยลบบาปก็ยังลบผลกระทบของมันทั้งหมดด้วยแต่ก็มีหลายกรณีที่บางครั้งเราทำบาปแล้วเรากลับใจแต่ไอ้ผลที่เราทำนั้นน่ะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ซึ่งพระเจ้าคงมีแผนบางอย่างสำหรับเราแต่ละคนเช่นสอนเราเตือนเราแล้วก็ตอกย้ำชีวิตของเราเพื่อเราจะไม่ผิดพลาดอีกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ละคนคงไม่เหมือนกันดังนั้นคำตอบคือว่าเป็นไปได้ทั้งสองกรณีครับ
ในพระคัมภีร์บอกชัดเจนในโรมบทที่1นะครับบอกว่าเพื่อให้เขากลับใจใหม่ พระเจ้าสำแดงพระพิโรธของพระองค์ต่อมนุษย์คือว่ายังไม่จัดการยังไม่น้ำท่วมโลกอีกครั้งยังไม่ไฟมาเผาโลกเพื่อให้มนุษย์กลับใจ แต่ถ้าไม่กลับใจ การปล่อยของพระเจ้านี้ก็เพื่อสะสมโทษของเขาไว้เมื่อถึงวันพิพากษา ไม่กลับใจ สะสมโทษไว้จนถึงวันพิพากษา
คนที่กำลังพ่ายแพ้ท้อแท้อ่อนแอหมดกำลังใจท่านสามารถมีชัยชนะได้ โดยการหันมาพึ่งพาพระเจ้ากลับใจในสิ่งที่ผิดพลาดไปเริ่มต้นชีวิตใหม่พึ่งพาพระองค์แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์และกระทำตามอย่างเคร่งครัดและท่านจะพบกับชัยชนะในชีวิต เราอาจจะผิดพลาดทั้งบาปถ้าเราตอบสนองต่อบาปแบบเดียวกับดาวิดก็คือสำนึกผิดแล้วก็กลับใจใหม่เราจะพบพระเมตตาของพระเจ้าอย่างแน่นอน